สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง LINE ID ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียด LINE ID ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนกันยายนปี 2564 กันนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นเป็นช่องที่ยังใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองเพราะว่าผมจะมีการอัพคลิปใหม่ๆค่อนข้างบ่อยนะครับชาวราศีตุลครับถ้าหากว่าดูไพ่ของท่านโดยรวมๆแล้วนี่นะครับท่านมีโชคที่ใหญ่มากนะฮะในขณะเดียวกันท่านก็มีเคราะห์ที่หนักอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องงานก่อนกันแล้วกันนะครับเรื่องงานของชาวราศีตุลนั้นผมบอกว่างานที่จะมีความโดดเด่นมากในช่วงเดือนกันยายนไพ่ใบแรกนั้นเป็นไพ่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับขายบ้านขายที่ดินนะครับท่านที่มีธุรกิจด้านนี้นี่ในช่วงเดือนกันยายนนั้นค่อนข้างที่จะดีกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมามากเลยนะครับและนอกจากนั้นหลายๆท่านที่ประกาศขายบ้านขายที่ดินประกาศมานานแล้วนะครับไม่มีคนสนใจเลยพอมาถึงในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วมีโอกาสสูงมากที่จะขายได้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายขายนะครับเช่นขายบ้านขายที่ดินอย่างนี้ ยอดขายของท่านค่าคอมมิชชั่นของท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็จะสูงเป็นพิเศษนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับพวกร้านเจวเวลรี่ต่างๆขายเพชรขายทองนี้ดีมากนะครับเครื่องประดับทั้งจริงแล้วก็ปลอมนะฮะทำแล้วรุ่งนะครับ อาจจะขายผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับสำหรับทางด้านของงานประเภทนี้ในช่วงนี้นะครับเอาเป็นว่างานในด้านนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยสำหรับชาวราศีตุลส่วนไพ่ใบนี้ถ้ามองดูแล้วมันน่ากลัวนะครับแต่ว่ามุมที่ดีของไพ่10ดาบก็คือเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เจ้าของโรงงานขนาดใหญ่นี่นะครับถือว่ากิจการของท่านจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแล้วก็กิจการเกี่ยวกับการขายเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีความเจริญรุดหน้ายอดขายก็จะดีนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้และงานอีกด้านหนึ่งนะครับของชาวราศีตุลที่จะดีก็คือไพ่ใบนี้นะครับไพ่9ถ้วย เป็นการขายของชำนั่นเองนะครับขายของกินของแห้งต่างๆนี่นะครับธุรกิจประเภทนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินกันบ้างสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนไพ่ใบแรกนี่ก็บอกอยู่แล้วนะครับไพ่10เหรียญนี่ผมถือว่าไพ่การเงินที่ใหญ่มากนั่นหมายความว่าชาวราศีตุลนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับเป็นเงินหลายล้านเลยนะฮะเป็นเงินหลักล้านเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดาจริงๆบางท่านนี้นะครับจะได้เงินจากการขายที่ขายบ้านนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าท่านอาจจะติดประกาศมานานแล้วนะครับแต่พอมาถึงเดือนกันยายนนี้จะขายได้แล้วท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับและอาจจะหมายถึงโชคเกี่ยวกับมรดกตกทอดด้วยนะครับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านอาจจะได้รับมรดกจากทางด้านของทางบ้านของท่านนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้โชคเกี่ยวกับการเสี่ยงนะครับเป็นไพ่ลาภลอยนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนั่นเองนะครับหรือว่าถูกหวยค่อนข้างถูกหนักด้วยนะครับและนอกจากนั้นยังหมายถึงว่าหลายๆท่านที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างนี้นะครับท่านอาจจะมีโชคนะฮะท่านอาจจะได้ผลกำไรจากตรงนั้นค่อนข้างเยอะและก็ยังรวมไปถึงการลงทุนในยุคใหม่นี้นะครับก็คือการลงทุนผ่านคริปโตอย่างนี้นะครับท่านก็จะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำด้วยเช่นกันนะครับผมถือว่าดวงการเงินของชาวราศีตุลนั้นดีมากๆในช่วงเดือนกันยายนนั้นนะครับหลายๆท่านนี่อาจจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนั้นต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นเป็นดวงแม่บ้านมากๆเลยนะครับเป็นคนที่น่ารักนะฮะถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตานั้นจะไม่ได้สวยอย่างผุดผาดนะครับแต่ว่าเป็นคนที่พอคุยด้วยแล้วมีเสน่ห์นะครับเป็นคนที่จริงใจแล้วก็คุยไม่เสแสร้งนะครับเก็บความรู้สึกตัวเองเก่งนะครับรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนด้วยดีนะฮะหลายๆคนนะครับพอมีปัญหาชีวิตขึ้นมานี่นะครับจะไปปรึกษากับผู้หญิงชาวราศีตุลผู้หญิงชาวราศีตุลก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาที่ดีให้กำลังใจที่ดีได้แต่พอปัญหาเกิดขึ้นกับตัวเองนี่นะครับจะไม่ให้ใครได้รู้นะฮะหนักเข้านี่ก็อาจจะไปแอบร้องไห้อยู่ด้วยตัวคนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นผู้หญิงที่ดูแลครอบครัวดีมากๆนะครับดูแลลูกดีดูแลสามีดีบ้านเรือนนี่สะอาดสะอ้านน่าอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณพ่อบ้านนะครับจะกลับดึกเพียงใดนะฮะคุณแม่บ้านที่เป็นชาวราศีตุลนั้นจะไม่ซักไม่ไซแต่จะมีคำพูดเพราะๆรอยยิ้มมีอาหารการกินมีของอร่อยๆไว้รอนั่นเองนะครับท่านจะมีแต่ความสุขพูดแล้วผู้ชายที่ได้ผู้หญิงชาวราศีตุลเป็นแฟนเป็นภรรยานี่ผมถือว่าโชคดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนั้นโดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบนี้นะครับนั่นก็คือไพ่4ถ้วยไพ่9ถ้วยนะครับหรือแม้กระทั่งไพ่เดอะมูนนี่ก็แปลเป็นความรักได้นะครับไพ่5ดาบอย่างนี้ไพ่แฮงแมนหรือว่าไพ่คนห้อยหัวอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีไพ่10ดาบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับชาวราศีตุลครับดวงของความรักของท่านนั้นอาจจะไม่สมหวังนะฮะหมายความว่าชีวิตรักของท่านนั้นนะครับจะไม่ได้ดั่งใจนั่นเองคนที่ท่านรักเขากลับไม่รักท่านคนที่ท่านไม่รักเขากลับมารักท่านอย่างนี้เป็นต้นท่านทุ่มเทความรักให้กับเขาอย่างเต็มที่แต่ว่าผลที่ได้ที่กลับมานั้นกลับไม่เป็นอย่างที่หวังนั่นเองนะครับแล้วก็ยังอาจจะหมายถึงว่าอาจจะถูกหลอกเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นะครับชีวิตของท่านความรู้สึกของท่านนั้นถ้าพูดถึงความรักในช่วงเดือนกันยายนมันช่างจะอึมครึมเหลือเกินนะครับ ท่านคบกันอยู่ในตอนนี้ท่านไม่รู้เลยว่าเป็นรักจริงหรือว่ารักลวงกันแน่อย่างนี้เป็นต้นนะครับและนอกจากนั้นหลายๆท่านนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันต้องมีการแยกกันอยู่นะครับต้องมีการหย่าร้างกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับและถ้าไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายความรวมไปถึงความรักมีปัญหาและอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนนั่นเองนะครับผมคือตัวท่านเองนั้นไม่สามารถที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ได้ว่างั้นเถอะนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับไพ่9ถ้วยก็อาจจะหมายถึงรักซ้อนที่มันเกิดขึ้นนะครับหมายความว่าตัวท่านนั้นคบอยู่2คนนั่นเองนะครับถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็อาจจะหมายถึง คนที่ท่านรักนั่นเองนะครับอาจจะมีการคบซ้อนอยู่ในตอนนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังหมายรวมไปถึงความรักที่เกี่ยวข้องกับเพศที่3ด้วยนะครับ สิ่งที่พึงระวังสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายน อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวท่านเองนั้นมีโชคใหญ่นะครับ โชคเรื่องการเงินนั้นค่อนข้างดีมากนะครับ แต่ว่าโชคเรื่องของความรักไม่ค่อยดี แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ท่านอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ต้องเข้าโรงพยาบาลถึงขั้นมีการผ่าตัดเลยทีเดียวนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ก็ยังรวมไปถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับการรักษาแล้วหายยากนั่นเองนะครับ เช่นพวกเบาหวานความดัน โรคเกี่ยวกับมดลูกนะครับ คุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเรื่องของมดลูก การแท้งลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับความเครียด คิดมากชีวิตมันอึมครึมนะครับ บอกไม่ถูก ให้ระมัดระวังท่านจะโดนทรยศหักหลังได้นะครับ คนที่ทำงานอาจจะมีการจับกลุ่มกันนะครับ แล้วก็แกล้งท่านใส่ร้ายป้ายสีท่านนั่นเองนะครับ ให้ระวังในเรื่องนี้ และตัวท่านนั้นมีคนอิจฉาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเขาอาจจะมีการใส่ร้ายท่านได้นั่นเองนะครับ และไพ่เดอะมูนนี้นะครับยังหมายถึงว่าให้ระวังท่านจะโดนของนะครับ หรือบางทีบางท่านนั้นปลูกบ้านอยู่ในป่าช้าเก่า หรืออยู่ใกล้กับป่าช้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาจจะเจอเรื่องร้ายๆอาจจะเจอเรื่องแปลกๆอาจจะเจอเรื่องลี้ลับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอนหลับกลางค่ำกลางคืนก็ฝันร้ายอย่างนี้ หรือไม่ก็หาโอกาสเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้างนะครับ จะดีนั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลครับ เมื่อท่านได้โชคใหญ่แล้ว อย่าลืมทำบุญนะครับผม เพราะว่าคนเรานี้เมื่อเวลาดวงมันขึ้นสูงสุด มันอาจจะตกต่ำสุดด้วยก็ได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าอย่างเช่นข่าวในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้น เป็นข่าวของหนุ่มโคราชนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนเขาถูกรางวัลที่ 1 ด้วยเงินจำนวน 6 ล้านบาทนะครับ แล้วก็พอในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าเขาตกน้ำตายนั่นเองนะครับ อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นจะต้องทำบุญด้วยนะครับ ผู้ที่มีโชคใหญ่ ๆ เข้ามา อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบางทีดวงของคนเรานั้นพุ่งสูงสุดอาจจะตกต่ำสุดด้วยก็ได้นะครับทำบุญดีที่สุดนะครับ และนอกจากนั้นก็อย่าลืมนะครับ หลายๆท่านมีโอกาสไปทำบุญที่วัด ไปทำบุญซื้อโลงศพถวายวัด แล้วก็ให้กับมูลนิธิต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์ด้วยนะครับ และนอกจากนั้นก็อย่าลืมนะครับ มีเงินมีทองก็ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยนะครับ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือคนหมู่มากด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากจะเป็นบุญกุศลที่จะหนุนนำให้ท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้าในอนาคต ยังจะเป็นการที่ทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นเคราะห์ร้ายๆเรื่องร้ายๆเหล่านี้ไปได้นั่นเองนะครับ นี่คือดวงรวมๆของผู้ที่เกิดราศีตุลระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีตุลนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วฝากรบกวนทุกๆท่านเลยนะครับไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจและผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนั้นไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ